ครับ
เมื่อกี้ตูนบอกว่า ร้องเพลงประจำชาติ
ครับผมใช่ใช่
ผมว่าเราต้องร้องเพลงประจำชาติจริงๆของ AF แล้วแหละ
อย่าเพิ่งยังไม่ถึงเวลา
นะ ฮะ
เดี๋ยวให้สุดหล่อผมขึ้นมาก่อน
จริงเหรอไหนวะไหนวะมีมาด้วยเหรอไหนวะ
พี่แหละ
เราก็ตกใจแล้วนะมีคนชม
สุดหล่อครับ
ฮะ
สนิทคู่นี้เราสนิทกันมากกันอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องตามสคริปต์เลย
ครับ ไม่ต้องเลยพี่
คุณชอบกินของว่าง CP ชุดไหน
ผมนะฮะผมนี่เลยต้องเกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวน้องกุ้งเนี่ยน้องกุ้ง
เดี๋ยวน้องกุ้ง
อ๋อเพิ่งรู้ว่าน้องกุ้งทำเกี๊ยวอร่อย
เออ
ตูนครับ
ผมกินมาทุกตัวแล้วพี่
ขอ ทายว่าถ้าอร่อยสุดต้องเป็นไอติมร้านการ์ตูนใช่ไหม
เออใช่ครับ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ CP ละพี่พีเค
โอ๊ย ถูกครับพี่ แต่ของ CP จริงๆก็อร่อยหมดนะครับผมกินได้หมดแต่ว่าที่ชอบสุดๆก็เป็นไก่ห่อสาหร่ายครับผมชอบมากครับผม
ไก่ห่อสาหร่ายแล้วต้องกรีดทีมงาน CP นี่ยังไง
สงสัยทีมงานชอบกินพอดีครับผม
อ๋อ
กรี๊ดเลย
ไม่ทราบว่าคิดค้นรสอาหารเองเลยใช่ไหมครับถึงภูมิใจขนาดนี้
โอเค
ทีมนี้คิดเองนะครับ
นะครับ คุณพูดถึงแฟนคลับคุณหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง
ฮะ ครับ
ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมไหม
โอ้โหน่ารักมากในทุกๆปีพูดถึงเลยดีกว่ารวมๆเลยดีกว่าไม่ว่าแฟนคลับของใครนะฮะก็ดูสิครับยังสามารถยืนใกล้กันและสนุกสนานร่วมกันมาไม่รู้กี่ปี กี่ชาติแล้วใช้คำว่ากี่ชาติเลยดีกว่านะฮะ
ชาติเดียวเถอะน้องชาติเดียวเถอะ
จนตอนนี้เข้าชาติที่6แล้วฮะซีซั่น6มาแล้วเขาก็ยังคงอยู่กันทั้งเขียวทั้งฟ้าทั้งชมพูทั้งแดงทั้งโอ้ยังอยู่กันน่ารักจริงนะฮะ
ถ้าเกิดอยากจะมอบของว่างจาก CP ให้ได้สักชุดหนึ่งอยากจะมอบให้กับแฟนคลับคุณเนี่ยอะไรมากที่สุด
ยากเลยอันนี้
ยากว่ะมีหลายอย่างนะมีเกี๊ยวที่คุณชอบ
ยากเลยยากเลย
นี่เลยต้องให้ผู้คร่ำหวอดในวงการอาหาร
มีหมู ผู้
เอาทีมงานเนี่ยเหรอนั่นแหละ
คุณไม่ใช่ครับ
ทีมงานเหรอ
ผู้คลำวอร์ดครับคลำวอร์ดครับ
คร่ำวอด
ไม่คลำพี่โอ้โถ เอาอะไรดีให้แฟนคลับ
ให้แฟนคลับของคุณ
ให้แฟนคลับปะโถจะรู้ไหมเนี่ย
อะไรจ๊ะ
เยอะจริงๆอาจจะเอาอะไร
ให้อะไรดีนะ
ไก่ย่างซอสญี่ปุ่น
ไก่ย่างซอสญี่ปุ่น
มีไก่ย่างซอสญี่ปุ่นมีเทอริยากิอีก
พี่ ทีหลัง พี่เคลงไปถามเขาเลยดีกว่าว่าจะให้อะไรแฟนคลับ
พี่อยากมากเลยนะแต่สคริปต์มันบอกให้ถามแกสองคน
เยอะมาก
โอเค
มากกว่าไก่ย่างซอสญี่ปุ่นอร่อย
ไก่ย่างซอสญี่ปุ่นอร่อย กุ้งจอหมูจอเอาไปเอาอะไรอีก
ฮะ
ไอ้นัทบอกกินจ้อด้วย
กินจอไม่มีครับมี
ไม่รู้
กุ้งจอหมูจอนี่ครับพี่ เกี๊ยวหมูราดซอสน้ำมันงา
นี่ รู้จริง
หรือจะเอาตุ้ยราดซอสน้ำมันงา หรือจะเอาตูนจ้อ
<laughs> ตุนจอ
เอามิกกันเข้าไป
เออได้
นะฮะ
เอาอันไหนก็อร่อยสุดที่สำคัญกินง่ายๆนะครับเวลาไม่ว่าจะกี่โมงก็ตามดึกๆนี่ตื่นมาหิวปั๊บ
ครับ
ไม่ต้องวิ่งไปข้างนอกครับของว่างจาก CP รอคุณอยู่
ถูกต้องหยิบเข้ามาแล้วใส่ไมโครเวฟรับประทานได้เลย
ถูกต้องและ